สามีดาราสาวสวย เผยในใจสุดโชคดีที่ได้เธอเป็นภรรยา เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและแต่งงาน สร้างครอบครัวด้วยกันระหว่างใหม่ สุคนธวา และดีเจต้น สรพงษ์ จิตสุนทร ที่ตอนนี้มีทายาทด้วยกันสองคน น้องชินะ และกำลังตั้งครรภ์ โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรม ล่าสุดดีเจต้นได้โพสต์คลิปสาวใหม่ผ่านอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นเผยความโชคดีที่ได้สาวใหม่เป็นภรรยาว่า ผมชอบความธรรมชาติของภรรยามาก ไม่ประดิษฐ์พูดน้อยแต่พูดทีน้ำตาซึม วันนี้มีสะอึกตอนบ่นด้วย ผมแกล้งเขาให้เขาบ่น ผมว่ามันน่ารักดี เราเดินทางด้วยกันมาหลายปี ตั้งแต่คุยกัน คบกัน แต่งงานกัน มีลูกด้วยกัน และในทุกวันเราเติมใจให้กันทุกวัน ผมโชคดีเหลือเกิน ไม่ใช่เพราะผมมีภรรยาเป็นดารา ผมโชคดีที่ภรรยาไม่เปลือกต่างหาก ใจเธอสวยที่สุดรักหม่ามี๊นะ